ในตัวอย่างที่ 7 ตัวอย่างที่ 7 นะคะ สำหรับรูปตัวอย่างที่ 7 เป็นรูปลูกบาศก์ ซึ่งเป็นลูกบาศก์ A B C D E F G H นะคะ โดยให้ A B C D เป็นฐาน สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือโจทย์ต้องการทราบว่า AG ยาวเท่าไหร่นะคะ เรามาดูนะคะ สิ่งที่โจทย์ต้องการ ก็คือเส้นนี้ ในข้อนี้นะคะ เราก็จะใช้ความรู้ในเรื่องของพีทาโกรัสเช่นกันนะคะ ในการสร้างนะคะ ครูจะ วาดรูปจำลองออกมาให้ดูนะคะ สิ่งที่เราต้องการก็คือ AG คือเส้นนี้ เราต้องใช้พีทาโกรัสใช่ไหมคะ เราก็เลยจะทำการ สร้างออกมาให้เป็นรูป สามเหลี่ยมมุมฉาก โดยด้านนี้เป็น AG คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ เราก็มาสร้าง รูปสามเหลี่ยมตามเลยค่ะ เราก็จะได้รูปนี้ขึ้นมา เมื่อเป็นแบบนี้ ดังนั้นจุดที่มุมฉากตรงนี้เลยเป็น มุม C เมื่อทุกคนเห็นอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าการที่เราได้มาซึ่ง C มันต้องเกิดจาก AB และ CD ด้วยความที่เป็นรูปลูกบาศก์ดังนั้น AB ก็จะเป็นมุมฉากเช่นเดียวกันนะคะ รูปของครูอาจจะไม่ balance เท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้ว่า รูปสามเหลี่ยมที่เราต้องหาจะประกอบไปด้วย รูปสามเหลี่ยม A B C ก่อนนะคะ แล้วก็มาต่อออกมากลายเป็นรูปสามเหลี่ยม A C G เมื่อนักเรียนเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกคุ้นๆไหมคะ ว่ามันคล้ายกับตัวอย่างที่เท่าไหร่ ในข้อนี้นะคะจะคล้ายกันกับตัวอย่างที่ 5 และตัวอย่างที่ 8 นะคะ เมื่อเราสร้างมาเป็นรูปแล้วนะคะ จะได้คล้ายกันกับตัวอย่างที่ 5 และตัวอย่างที่ 8 นั่นเอง ถ้าใครมองภาพไม่ออกเดี๋ยวครูจะวาดรูปใหม่ให้ดูนะคะ รูปสีเขียวนะคะ ก็คือรูปด้านล่างตรงนี้นี่เอง ส่วนรูปสีชมพูนะคะ ก็คือ รูปสามเหลี่ยมสีชมพูคือรูปนี้ค่ะ มันก็คือการที่เราคลี่กล่องออกมานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราใช้ ตัวอย่างในข้อที่ 5 กับข้อที่ 8 มาต่อยอดในการทำนะคะ เราก็สามารถตอบได้เลยว่า AG คือเท่าไหร่คะลูก AG ก็จะคือ square root ของ AG คือ square root ของ AB ใช่ไหมคะ ยกกำลังสองบวกด้วย BC ยกกำลังสองบวกด้วย GC ยกกำลังสองนั่นเอง ถ้าใครยังงงอยู่เรามาดูกันว่าทำไมถึงได้แบบนี้ เหตุผลที่เป็นแบบนี้เพราะว่าสิ่งที่เราจะต้องหานะคะ คือเราจะต้องหาความยาวด้านนี้ก่อน ก็คือความยาวของ AC AC หาได้จากอะไร ก็คือหาได้จาก AC กำลังสองเท่ากับ AB กำลังสองบวกด้วย BC ยกกำลังสอง ใช่ไหมคะ สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือ AC เฉยๆ เราก็เลยได้เป็น square root AB กำลังสองบวกด้วย BC ยกกำลังสอง อันนี้ก็คือการหาความยาวของด้าน AC แต่สิ่งที่โจทย์ต้องการเนี่ย โจทย์ต้องการทราบว่า AG มีความยาวเป็นเท่าไหร่ เราก็เลยใช้สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ แล้วก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส ก็จะได้ออกมาเป็น AG เท่ากับอะไร AG กำลังสองมีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉากก็คือ AC ยกกำลังสองบวกด้วยด้านประกอบอีกอันหนึ่งก็คือ <coughs> GC ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ เราก็มาดู AC ที่เราได้เมื่อสักครู่ก็ได้เป็น square root AB กำลังสองบวกด้วย BC กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย GC กำลังสองเลยส่งผลทำให้ square root หายไปเลยเป็น AB กำลังสองบวกด้วย BC กำลังสองบวกด้วย GC กำลังสองสิ่งที่โจทย์ต้องการคือ AG เฉยๆ ไม่ใช่ AG กำลังสองดังนั้น AG เฉยๆเลยมีค่าเป็น square root ของ AB กำลังสองบวก BC กำลังสองบวก GC ยกกำลังสองค่ะ อันนี้คือการแสดงวิธีทำ แต่ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำตัวอย่างที่ 5 และตัวอย่างที่ 8 ได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถตอบได้เลยนะคะว่าข้อนี้ตอบว่าอะไรนะคะ จากลักษณะของรูปนี้แล้วนะคะ เราสามารถสรุปได้เลยว่า ถ้าเราต้องการหาเส้นทแยงมุมที่ยาวที่สุดของรูปปริซึมนะคะ ถ้าในข้อนี้นะคะ ครูให้ AB เป็นกว้าง ด้านกว้างนะ BC เป็นด้านยาว และ GC เป็นด้านสูงของรูปปริซึมนี้นะคะ ถ้าครูให้ AB เป็นกว้าง BC เป็นยาว และ GC เป็นสูงนะกว้างยาวสูงนะคะ เราก็จะได้ว่าเส้นทแยงมุมที่ยาวที่สุดเกิดจาก square root ของด้านกว้างยกกำลังสองบวกด้านยาว ยกกำลังสองแล้วก็บวกด้วยด้านสูงยกกำลังสอง ถูกไหมคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะคะ ต่อไปเวลาที่เราเจอรูปปริซึม นะคะ รูปปริซึมสี่เหลี่ยมเนี่ยเราก็สามารถหาเส้นทแยงมุมที่ยาวที่สุด ของรูปปริซึมนี้ได้โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ